วันนี้เราจะพาไปดูขั้นตอนและสูตรส่วนผสมในการทำก้อนเห็ด ส่วนผสมหลักที่เราจะใช้ก็คือขี้เลื่อยยางพารา และเราก็จะมีเครื่องผสมเป็นตัวช่วยในการทุ่นแรง เพื่อให้ส่วนผสมต่างๆคลุกเคล้ากันได้ดี แล้วก็จะมีส่วนผสมอื่นๆ อย่างเช่นรำ กระถินป่น แป้ง ยิปซัม ปูนขาว แร่ม่อน เราก็จะนำส่วนผสมที่เตรียมไว้เทลงไปรวมกับขี้เลื่อยที่อยู่ในเครื่อง ตามด้วยกากน้ำตาลและดีเกลือที่ละลายน้ำไว้แล้ว และเราก็จะต้องเติมน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นให้กับขี้เลื่อยด้วย พอทุกอย่างผสมคลุกเคล้าเข้ากันได้ดี เราก็จะเปิดออกมาทางด้านหลังของตัวเครื่อง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการกรอกลงถุง สูตรในการผสมก้อนในแต่ละฟาร์มก็จะไม่เหมือนกัน และในวันนี้ก็จะจบลงเพียงแค่ขั้นตอนการกรอกถุง ส่วนขั้นตอนการตอกก้อน การนึ่งก็จะเป็นขั้นตอนในวันถัดไป